สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำ
เนื้อ
เสือเนื้อเสือร้องไห้ไทยวากิวครับ
เนี่ยเนี่ยครับมือของ
บูม
อ่า
เจ้าของช่องนะครับ อันนี้มือของผมนะครับที่หมักเนื้ออยู่นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ขอลองตั้งค่ะ
อันนี้ผม หมักผมผมทำอะไรนะ เออผมหมัก
เอ้ย
ผมหมักอะไรมานะ
เห็นหน้า
เออผมหมัก เอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ซอสบาร์บีคิวกับพริกไทยกับเกลือครับ เกลือไม่ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวผมชิมแป๊บ
เกือบ เพราะว่า
ไม่ได้ชิมจริง
เกือบเกือบเกือบ
ผมเป็นเชฟจริงไม่เชื่อเราดูเสื้อผมนะครับ มันไม่มี ผมก็เลยใส่เสื้อไปเดอร์แมน หมักใกล้จะได้แล้ว ได้แล้ว
ใส่เสื้อสบายเยี่ยมตอนนี้ก็หมักเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เรามา เอามันหั่นเป็น
เป็นชิ้นชิ้น
ใช่ครับ หั่นหั่นไม่เยอะมากนะครับ
หั่นให้พอดีๆนะครับสปีดสปีดไม่ทอดใช่ไหม
ไม่ไม่ทอด
อ๋อถ้าทอดนี้ต้องใช้ส้อมจิ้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 มโอ้ยโทรศัพท์จะตกเอ้ยขอโทษนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อืมแผ่นอะไรของเขาก็ไม่รู้
ถุงยาง
อยากดูข้างในเนื้อไหมครับ
<laughs> ชิ
นี่นะครับ
ช็อตเด็ดกีฬามันนะครับ
แบ่งครึ่งชิ้น
เฮ้ย คลิปคลิปแรกที่พวกเรามาทำอาหารนะครับ
นี่นะครับ เนื้อสวยสะอาด
<laughs>
เนื้อสวยสะอาด น่ากินเนาะท่านผู้ชม
สปีดล้างหรือยังล้างหรือยังเนี่ย
ฮะ
ล้างล้างหรือยัง
ไม่ เชฟเชฟบ้าอะไรยังล้างตอนหมัก
ไม่หมายถึงหมายถึงก้อนมากอ่ะ
ไม่ไม่ล้าง
อ๋อไม่ต้องล้างเหรอ
เออว่าในนี้มันล้างแล้วไงเนี่ยครับทุกคนถ้าเกิดอยากซื้อบ้างอ่ะไปที่แมคโคร อ่ะถ้าดูนะ ถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ย คุณคุณดูชื่อนะ
เสือร้องไห้
เสือ ไทยวากิว
ตราโปรอะไรขออ่านก่อน
ลา
ตาโปรซูเปอร์
ไม่ใช่
เอ้ยบูเปอร์
ตาโปร บุฮะ บัตเชอร์
บัตเชอร์ ต่อนะครับ
ผมพูดไปเรื่อยนะครับ
ต่อนะครับต่อนะครับ
เดี๋ยว วันนี้ผมเป็นเชฟ ผมก็ต้อง เอาทิชชู่มาก่อนนะครับ เดี๋ยวฟังนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณอยากมาทำบ้างอ่ะ คุณก็ดูคลิป Play the Boom นะครับ แล้วคุณก็ เช็ด แล้วก็คุณก็เอาทิชชู่ มาทิ้ง
เฮ้ยบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหมักเป็นเวลากี่นาที
หมัก ถ้าเกิดหมัก
ถ้าอยากให้มันกลมกล่อมเนี่ยก็หมักสิบห้านาทีใช่ไหม
ใช่ครับหมักเยอะกว่าสิบห้านาทีก็ได้นะครับ
ไป
เดี๋ยวผมหมักอีกนิดนึง
ไม่อยากได้ยินครับ เออขอโทษนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับเนื้อสวยแจ่ม สะอาดใสเลยครับ เดี๋ยวเราหมักก่อนนะครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงนะครับอันนั้นเพลง
เออเสียงเพลงร้องเดี๋ยวผมเฮ้ยเดี๋ยวพลาดช็อตเด็ดกีฬามัน
มาภาพ ภาพเดี๋ยววันนี้
จ
เราจะจบตอนแถวๆ ใกล้ๆแถวๆตอนนี้นะครับ
เฮ้ยไม่ต้องบอก เออ เดี๋ยวตอนเสร็จค่อยจบดิ
เออ
มันก็จะเสร็จแล้ว
ยัง เออไม่จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวถ้าคลิปมันนานเกินไปนะครับพวกเราก็ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใช้ เปลี่ยนเป็น part นะครับ เดี๋ยว ผมเช็ดขอบแล้วนะครับ มาทุกคนดูนะ
part นี้พอตอนทำเสร็จ
ดูนะ สวยนะ
part นี้ตอนตอนที่ทำเสร็จแต่ยังไม่ใช่ตอนกินนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเพลงผม
part พอทำเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พวกเราอาจจะทำไม่ค่อยเหมือนนะครับ
ใช่ครับ ขอเพลงแป๊บ
โอ้ my god สวัสดีนะครับผมพอกินหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย ดิบอยู่
เอ้ย
อ่ะทุกคนดูนะครับดูนะ ผมอ่ะล้างมือไม่ค่อยสะอาดเดี๋ยวไปล้างใหม่
นี่นะครับ
บูมฝากให้ทุกท่านผู้ชมบอกว่ามันจะเป็นยังไง
ถ้า
สวยขนาดไหนดูสิ
นี่นะครับเนื้อนะครับ
สวยขนาดนี้นะครับคุณ
ฝากถือกล้องหน่อย
เออล้างมือดี ทุกคนนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะ จะ ตัดสินใจที่จะ ตั้งกล่อง
เยี่ยมไปเลย
โอ้ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับอันเนี้ย
เยี่ยมไปเลย
เราถ้าเกิดจะทำอ่ะให้แรป ให้แรปถ้าเกิดคุณไม่มีที่แรปคุณต้องต้องไปซื้อนะครับ
ไม่ต้องซื้อก็ได้แช่ตู้เย็นไว้
แช่ตู้เย็นเปล่าๆเดี๋ยวเนื้อมันจะเสียมันมันจะเปลี่ยนสีนี่นะครับเนื้อถ้าเกิดเราแรปเสร็จแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากให้มันแรปสวยๆอ่ะ
โชว์โชว์คุณผู้ชมหน่อยโชว์คุณผู้ชม
ถ้าเกิดคุณอยากให้มันสวยๆอะครับ คุณก็ต้องให้มัน ยังไงอะ อะไรอะ คุณอยากให้มันทำสวยๆคุณก็ต้อง คุณก็ต้องเอาอัดแน่นไม่ให้ลมเข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อที่คุณหมักอะจะเสีย คุณต้องใช้ หนึ่งอย่าง ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้คุณก็ต้อง
เฮ้ย
เออแรปหนาๆนะครับ เดี๋ยวผมแรปอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าใครไม่มีที่แรปไปหาซื้อเลยนะครับ
ถ้าเกิดคุณอยากกินจริงๆอ่ะ แต่คุณไม่มีที่แรปคุณก็ต้องไปซื้อด่วนเลยนะครับ
แต่ถ้าคุณไม่มีตังก็
คุณก็
ทำให้มันเสร็จๆเลย
คุณก็อยู่คนไร้บ้านครับ
เฮ้ย
ละเล่นละเล่น คุณก็ไปอะไรนะครับ เออคุณก็ต้องไปแช่ไว้ในตู้เย็นแบบเปล่าๆคุณน่ะ
แล้วมัน แล้วมีโอกาสจะเน่าเสียด้วยนะครับ
มี โอกาสที่จะเน่าเสียอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราปิดแน่นๆน่ะ เนื้อหมักเราอ่ะจะโอเค
โอ้ my god ปากาโฮ
ผมใส่หนังยางอยู่นะ
โอ้โอ้
บูมโชว์เพื่อนใหม่บูมสิ
นี่นะคะเพื่อนใหม่ผมนะครับปากาโฮ
จับจับถือกล้องเลย
นี่นะเพื่อนใหม่ผมนะครับ
บากาโฮ
นี่นะครับ
ผมมีหนังยางใหญ่นะครับ
เออขอโทษครับ นี่นะครับหนังยางใหญ่ ชิบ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  เดี๋ยวให้ดูสภาพศพก่อนเลยอย่าให้
เฮ้ยศพบ้าอะไร ยังไม่ตายเลย
เฮ้ยเสือร้องไห้ตายแล้วมันก็ต้องเรียกว่าศพเสือร้องไห้เลย นี่นะครับมันเหมือนไส้เลยอ่ะ
ไม่ เหมือนไส้บ้าเลย
ก็มันเหมือนอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาอีกชั้นหนึ่งนะครับ หนังยางอีกชั้นหนึ่ง
พวกเรานี่ก็ เป็น เพื่อนเพื่อนผมนี่ก็
มาทุกคนดูนะ สวยอย่างนี้ ต้องเอาไปแช่ตู้เย็น ทุกคน คอมเมนต์มา ตู้เย็นแรก ที่อันสูตรแพง หรือตู้เย็นอันสูตรถูก
ตู้เย็นที่เอาไว้แช่ อันนี้เอาไว้บอกคุณผู้ชมอันนี้นะครับ
อันนี้เอาไว้แช่ขนม ส่วนอันเนี้ย แช่อาหาร ผม จะเอามาแช่ที่ล็อกอาหาร มีใคร prefer กับผมบ้าง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเก้ย ขอโทษนะครับเน็ตอันนี้ผมเต็มนะครับ
แป๊บนึงนะครับ ผมย้ายที่ของ
อย่าไปเจอคุณผู้ชมเลย
ผมย้ายที่ของแป๊บ ย้ายของ
part หน้าเจอกันนะครับ
ใช่ครับ
part สองตอนตอนกี่โมง
เอ่อ ตอนแถวๆ ไม่เกินสิบโมง ไม่เกินสิบเอ็ดโมง
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว
เดี๋ยว ภาคนี้เดี๋ยวเรากินอันนี้นะครับ sponsor by Nautilus และ Nautilus เสียงกรอบยังไงรู้ไหมครับ It's me บอมตอม It's me บอมตอม It's me บอมดอม It's me It's me Mister Boom ขอบคุณนะครับ ที่วันนี้มารับชม ก็ห้องครัวผมเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ
เฮ้ยดูดูเศษดูเศษก่อนให้
สวัสดีนะครับ อันนี้น้ำมันที่ทอดไข่กระเด็นไปถึง สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า โอเคไหมครับ สวัสดีครับ
ไม่เกินหนึ่งโมงจะมาลงคลิปนะครับ
ใช่ครับ